โหราจารย์ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเลข หนึ่งหก และ หกหนึ่ง กันนะคะ เลข หนึ่งหก และ หกหนึ่ง ส่งผลให้ผู้ที่ใช้เบอร์โทรศัพท์นี้ เป็นนักวางแผนชั้นยอด และระมัดระวังในการใช้ชีวิตอย่างดีเยี่ยม ขยันการงาน ประหยัดมัธยัสถ์ หากใครรู้ตัวว่าเป็นคนสุรุ่ยสุร่าย ใช้เงินไม่คิด ติดเลขคู่นี้ไว้ในเบอร์โทรศัพท์ก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเลขของคนที่มีเสน่ห์ หาเงินเก่ง มีคนช่วยเหลือดี มักใหญ่ใฝ่สูง และละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมาก คุณมักจะดำเนินชีวิตตามแผนการที่วางไว้ เก็บความรู้สึกเก่ง มีความมานะและความพยายามค่อนข้างสูง มีวิสัยทัศน์ที่ดี มุ่งมั่นหารายได้ สามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ ความรักอาจรักง่ายหน่ายเร็ว แต่ถ้าเจอคนที่ลงตัว ก็อาจจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วที่จะร่วมใช้ชีวิตไปด้วยกัน มีวิสัยทัศน์วางแผนไกล คิดมากกังวลเรื่องอนาคต ระมัดระวังตัวดี ไม่ไว้ใจใคร มีความพยายามมุ่งมั่นในการหารายได้ให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ จึงดีเด่นในเรื่องของการหาเงิน และมีคนช่วยเหลือด้านการงาน พร้อมกับวางแผนพัฒนาชีวิตเป็นขั้นเป็นตอน ดำเนินไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง ตามแผนที่วาดฝันไว้ จัดว่าเป็นนักวางแผนชั้นยอดคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ คุณมักได้คู่ที่ต่างวัยกันหลายปี ด้านความรักต้องใช้เวลานานจึงจะสมหวัง คุณเป็นคนขยันทำงาน ประหยัดมัธยัสถ์ หากใครรู้ตัวว่าเป็นคนสุรุ่ยสุร่าย ก็สามารถใช้เบอร์นี้เพื่อช่วยในการวางแผนด้านการเงินให้ดียิ่งขึ้นได้นะคะ หากท่านใดที่สนใจเบอร์มงคล สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม เก้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้โหราจารย์ไทยแลนด์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ